สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษ รอบก่อนรองชนะเลิศคู่ระหว่างเซาแฮมป์ตัน เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เตะสนามเซนต์แมรี่สเตเดียม เวลาตีสามตรง ก่อนจะไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ผลงานการพบกัน สาม นัดล่าสุดของทั้งสองทีม เป็นแมนซิตี้ชนะไป สอง นัด และเสมอกันไป หนึ่ง นัด ผลงาน สาม นัดล่าสุดของเซาแฮมป์ตัน ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกชนะคริสตัลพาเลซไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ส่วนผลงาน สาม นัดล่าสุดของแมนซิตี้ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านถล่มเชลซีไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ความพร้อมของเซาแฮมป์ตันจะไม่มีอเล็กซ์แมคคาที ทีโอวอลคอต วาเลนติโน ลิฟราเมนโต ควนลาริออส และอาเมลเบล่าคอสชาบที่ยังไม่หายเจ็บ ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนาม สิบเอ็ด ตัวจริง ที่คาดว่าเซาแฮมป์ตันจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู กาวินบาซูนู หลัง สี่ ตัว เลียยันโก ดูเยซาเลตาคา โมฮัมเหม็ดซาลิซู โรแมงแปกโร กลางคู่ เจมส์วอสพราว ไอซ์ลีย์มัสแลนไนตัวรุก สาม ตัว ซามูเอล อีโดซี โจเซฟ อาริโบ โมฮัมเหม็ด เอลยูนูซี และหน้าเป่า เชอาดัม ส่วนความพร้อมของแมนซิตี้จะไม่มีรูเบน เดียอาสที่ยังไม่หายเจ็บเพียงรายเดียว ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนาม สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าแมนซิตี้จะส่งลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู สเตฟาน ออเตกา หลัง สี่ ตัว ริโก้ ลูอิส จอห์น สโตน นาธานาเก เซโก โกเมส กลาง สาม ตัว เคลวิน เดอบรอย อินคายกุนโดกัน โคพานเมอร์ ส่วนสามประสาน แจ็คกรีลิต ฮูเลียน อันบาเรต และฟิลโฟเดน เกมคู่นี้คาดว่าเจ้าบ้านเซาแฮมป์ตันจะมาเน้นพักเกมด้านกลางและหลังฮีนัน รอจังหวะสวนกลับ โดยการใช้ความเร็วของแนวรุกริมเส้นโจมตี เหมือนนัดก่อนที่ชนะคริสตัลพาเลซมาได้ สองประตูต่อหนึ่ง ทำให้พวกเขาเรียกความมั่นใจได้พอสมควร ส่วนแมนซิตี้คาดว่าเป๊ปจะ rotation นักเตะอีกเช่นเคย พวกบรรดาตัวหลักก็จะสลับกันลงช่วยประคองเกมให้ตัวสำรอง และเกมนี้แมนซิตี้ก็คงจะมาเล่นครองบอลหาช่องเจาะเรื่อยๆ อาศัยจังหวะผิดพลาดของแนวรับเซาแฮมป์ตัน แล้วเข้าทำ เกมนี้จึงมองว่าด้วยฟอร์มที่แมนซิตี้มีความคงเส้นคงวา และมาตรฐานเกมรุกที่สูงกว่า ประกอบกับเซาแฮมป์ตันฟอร์มก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ เกมนี้แมนซิตี้จึงน่าจะเอาชนะได้ สบายๆด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจโปรดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราบอล อ.บ.ตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับขอบพระคุณครับ